ครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ MPV นะฮะยอดฮิตในตอนนี้กันอีกแล้วนะครับผมเป็นเจ้าตัว HYUNDAI H1 นะครับตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผม 2.5 นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะครับเป็นตัวรุ่น Deluxe นะครับมาพร้อมกับเป็นตัวรถปี 2014 นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคันนี้นะครับเขาแต่งเป็นตัวเบาะ VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้เป็นตัว 7 ที่นั่งนั่นเองนะฮะส่วนราคานะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปนะครับผมมารับดูรับชมสำหรับภายนอกภายในออปชั่นฟังก์ชัน คร่าวๆต่างๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับผมจะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟหน้าโคมไฮโดรเจนอย่างนี้นะครับผมเป็นหลอดไส้อยู่นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับตัวล้อแม็กอลอยนะครับผมขอบ 17 นะครับออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางมิชลินดอกแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตัวกระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวนะครับไฟเลี้ยวปลายกระจกนะครับแล้วก็ที่จะปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะภายในตัวรถนะครับตัวรถจะเป็นสีดำนะครับส่วนเบาะภายในนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับสีเบจสีครีมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวภายในคันนี้นะครับเขาจะตกแต่งสไตล์ Kevlar แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวประตูตัวกระจกนะครับผมเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมสองข้างนะครับแล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้านะครับตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แบบนี้นะครับผมตัวตรงกลางนะครับเป็นตัวโลโก้ H1 โครเมียมแบบนี้เลยใต้พวงมาลัยมีเป็นตัวถุงลมภายแอร์แบ็กให้นะครับผมแล้วก็ตัวระบบ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับเปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็ ปรับระดับไฟหน้าแล้วก็เปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารนะครับไฟหัวเก๋งนะครับตัวเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะครับผมอยู่ที่ 99,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะย้ำว่า 99,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะหน้าจอ Android นะครับผมสำหรับเจ้าของเก่าเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเสริมชุดเครื่องเสียงมาให้เล็กน้อยนะฮะสำหรับเจ้าของเก่านะครับตัวเบาะเป็นเบาะ VIP สีครีมสีเบจแบบนี้เลยนะครับปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคู่หน้านะครับแล้วก็ตัวมินิคอนโซลนะครับผมสำหรับตัวผู้โดยสารด้านหลังนะครับทำมินิคอนโซลมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีทีวีได้ด้วยนะฮะชมทีวีจากด้านหลังได้ด้วยแล้วก็ตัวบนนะครับเป็นตัวจอกลางนะครับที่มาจากโรงงานก็ยังมีให้อยู่นะครับผม ราคาคันนี้นะฮะดีมากๆเลยจับต้องได้นะครับผมเพียงแค่นะฮะ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า 789,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นตัว MPV 11 ที่นั่งยอดฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะลูกค้าหลายๆท่านกำลังตามหาหรือมองหากันอยู่นะครับผมเป็นตัว Deluxe นะครับผมสติกเกอร์ด้านหลังชัดเจนนะฮะเดี๋ยวชมห้องโดยสารด้านหลังกันได้เลย นะครับห้องโดยสารด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับก็ เป็นตัวเบาะ VIP นะครับสำหรับด้านหลังนะครับเป็นตัวเบาะ VIP เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Deluxe แต่ว่าเสริมเป็นตัวเบาะ VIP มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบาะก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็นั่งสบายเลยนะครับผมเว้นช่องไฟในการนั่งนะครับ ที่จริงคันนี้จะเป็นตัว 11 ที่นั่งนะครับผมเจ้าของเก่าจะเสริมแต่งมาเป็นตัวเบาะ VIP แบบนี้นะฮะนั่งค่อนข้างที่จะสบายมากๆเลยเหมาะสำหรับเป็นรถยนต์ครอบครัวนะครับผมเป็นรถยนต์ครอบครัวนะฮะหรือว่าท่านใดที่หาวิ่งงานนะฮะ เป็นสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับผมลองติดต่อมาหากับมสกันมาดูก่อนโดยตรงได้เลยนะฮะโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์นะฮะ098ครับ490ครับ2739นะฮะนัดวันมาดูนัดวันมาชมรถตัวจริงนะครับผมหรือว่านัดวันหรือว่าจองรถมาก่อนครับผมกักคันไว้ก่อนได้เลยนะครับจองสิทธิ์ของท่านไว้ก่อนได้เลยนะครับโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเบอร์098ครับ490ครับ2739นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมดไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อๆไปนะให้มดในการทำคลิปไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม